สวัสดีครับ มื้อนี้ก็นี่ มาบ้านครับเนี่ยหน่อไม้ครับกำลังแท่งหน่อครับก็สิฮอดมือกลับนี่สิยาวปานใดก็บ่ฮู้สิได้เมื่อเก็บเมื่อแกงบ่ฮู้นี่ เนี่ย นี่เงาหนึ่ง กำลังแตกตุ่มครับประมาณ 4-5 มื้อ ก็น่าสิพอดีครับหักเมื่อ กินหักเมื่อแกงพอดีครับ เนี่ยซุ่มเนี่ย กำลังแท่งนอนะครับ กำลังพอแกงพอดีนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกอทั้งหลังบ้านครับพี่น้อง กอทั้งหลังบ้านเนาะ ว่านี่เป็นจังได มันสิคือบ่ บักเขียบนะครับ หญ้าขึ้นคุ้มเมิดแล้วครับปลูกไว้ อันนี้ก็เป็นบกม่วงแก้วครับบกม่วงแก้ว ม่วงพื้นบ้านเฮา นะครับ ปลูกแต่กินแต่พวกเขียวเสวยหลายตัวนี้ อันนี้ก็บักเขียบครับนี่ หญ้าขึ้นปกคุ้มหมดแล้วครับ อันนี้ก็บักม่วงแก้วครับบักม่วงพันธุ์พื้นบ้านเฮานะครับ ตัวนี้แซ่บครับตัวนี้สม แห้งแก่แห้งแซ่บนะครับออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวอมหวานนะครับเขียบครับกำลังติดครับฝนตกให้ กำลังงาม เดี๋ยวสิมาได้หญ้าออกให้เพิ่น ครับพี่น้องนี่มาเมืองมาที่นี่นี่หน่อไม้ครับนี่ กลับมาเที่ยวนี้พี่น้อง นี่กำลังแท่ง นอครับนี่กำลังแท่งนอกำลังง่าวขืนหนึ่งพอดีฮอดมือเมื่อก็คือสิ ได้พอดีครับเนี่ย อันนี้นอใหญ่กลางกอนี่รู้สึกสิอุดมสมบูรณ์เนี่ยครับเนี่ยกอกลางกอนี่ เนี่ยนอนี่นะครับ เดี๋ยวสิได้ซับไปไว้ครับ ซับไปฝานฝานแล้วก็ล้วนไว้นะครับใส่ถุงพลาสติกไว้มือเมื่อเดี๋ยวเมื่อกินครับ เอากลับเมื่อกินกรุงเทพครับนี่ ตัวนี้ก็ น่าสิได้น้อมสดนะครับ มือเมื่อบ้านก็น่าสิได้น้อสดพอคืบหนึ่งพอดีอีก 3-4 มือ ก็น่าสิพอดีนะครับได้หมอแกงไงนะครับ เนี่ยซุ่มที่อยู่ในกลางกอเนี่ยมันใหญ่ครับเนี่ยอยู่ในกลางกอเนี่ยมันนอใหญ่ นออ้วนดีนออวบครับเนี่ยเดี๋ยว ผมสิหัก แล้วไปฝานแล้วก็เป็นล้วนไว้ครับล้วนใส่ถุงว่า เก็บไปกินนะครับ กอนี่ โอ้ยมีแต่นอหน่อยๆกอนี่มีแต่นอหน่อยๆครับเป็นแหนงมัน จังไดบุนี่มันอุดมสมบูรณ์บ่ มันอยู่สูงขึ้นจังไดก็บ่ฮู้ครับหน่อไม้ เนี่ยแตกมันบ่เป็นนอใหญ่นอนบ่อ้วน อาจสิบ่พอน้ำบ่พอครับฝนพึ่งมานะครับ นี่ ฝั่งทางนี้ก็ หญ้าก็ขึ้นครับ โอ้ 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 ล้ม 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 <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย เหอะไม้ เหอะไม้ครับ เนี่ย แก้วมังกรนี่ฝังไว้ครับ เนี่ย ติดแล้วล่ะ น่าจะติดแล้วล่ะ แต่ว่าหญ้าคุ้ม ไม่ได้ตัดหญ้าเอาให้เพิ่นนะครับ เนี่ย แก้วมังกรครับ แก้วมังกร ฝังไว้ส่ำนี้แหละครับเนี่ย เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นเอง อันนี้ปลูกบ่ยากครับ แก้วมังกรนี่ ฝังยังไงก็เกิดนะครับ ยังมีเสาให้เพิ่น หญ้าเพิ่นขึ้นเร็วแท้ๆ ได้หญ้า โอ้ กลับมาแถวนี้งานหนักครับพี่น้อง หนักแท้ หนักแท้ โอ้ หญ้างาม ยังว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือสิพอดีแหละครับนี่ เฮ็ดจั่งใดบ่ได้อยู่ครับ คิดว่าพุ้นละอนาคตนี่ต้องเอางัวมาเลี้ยงนำล่ะครับ จูงกินในสวนนี่ก็อ้วนแล้วนะครับ หญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับ เอาพี่น้อง หญ้าตีนตุ๊กแกนี่ตัวอันตรายเลยครับเนี่ย หญ้าตีนตุ๊กแกนี่ดอกหญ้านี่ นี่ก็เขียวเสวยครับนี่ เขียวเสวยครับ แดดแฮงครับพี่น้องมื้อนี้ แดดแฮง แดดแฮงนะครับ ย่างไปย่างมาจนเหี่ยวหอมหน่อยไปละนะครับ บรรยากาศนะครับ พอแต่เพิ่นตัดกกไม้ออกก็ โอ้ แจ้งจ่างป่างบัดนี้ หุงปานหยัง แต่ก่อนนี่ห่มต้นไม้มาบัง บ่ายๆ มา บ่แฮงเลย อันนี้แดดจ้าเนี่ย ฝนเมฆอ้อมทีบไปทางหน้า